นี่ของพ่อมาก
เอาครับผม
เอาพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
นี่
อ่าสวัสดี
เด้อพ่อมากเขาเนาะครับเนาะ
ได้ปลาคอใหญ่
ผู้ใดติดตามพ่อ
ฮะ
ได้ปลาคอใหญ่
มากอยู่กับกดรอไว้นะครับเด้อ
โอ้เป็นไหนไปข้อไงเจ้
ค่ะ
วานแหตัวแรกได้ปลาตัวหนึ่งวานครั้ง
อ่า ป้า
อ่า
ที่สองได้ปลาตัวหนึ่ง
อืม
อ่า
ได้ปลาคอสองตัว
อ่า
แต่ว่าพ่อมากคนตีเป็น
นี่ทีมงานมาเห็นไปพี่น้อง
เพิ่นเพิ่น
หกเจ็ด
เพิ่นแปลเพิ่นตีออกมาเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
อ่า อ่า
เออ
เม็ดเดียว
ต่องวด
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวว่องไว้พร้อมพุ่นน่ะ
อืมอืม
ศูนย์เก้าเจ็ด
อ่า
อืม
เขียนเขียน
แขนแขนตรงตรงๆ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเข้าเต็มๆ
เอา
โอ้เลขตัวเดียว
อืม
กลับหัวได้เนาะ
อ่า
เอารอ
เรากลับหัวพี่น้องหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเจ็ดครับโอ้
งวดนี้ สิเป็นตัวใด
อืม
ไปเราไปหาพ่อ
มาแล้วอืม
รอ
มากพี่น้อง
กำลังกำลังมามายุ่ม
ไปพร้อมๆกันครับ
กำลังมากกำลังติดตามไปเข้า
มาย่วย ไปพี่น้องย่าง
แล้วแต่ผู้ที่มาเอาล่ะเนาะ
นี่โอ้โหแล้วแต่ผู้ที่มาเอา มาเอาย้ำไหนให้ย้ำนั่น
ครับ
ถือย้ำนั่น
บ่จักล่ะ
เอาดิ
เออ
เอากับ FC
เอา
เรา
ครับ
สิ
ต้องส่ง
บ่ต้องส่ง
เออ
เอาเอาต้องตรงไหนกัน
อ่า
เออ
อ่า
ไม่ต้องส่ง
เออ
อืม ไม่มีองค์กับใคร
เออ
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 อืม
เออ
มาเต็มเต็มๆ
มาเต็มเต็ม
เออ
บ่เกี่ยวบ่สนกับเหล็กอีหยัง
อืม
อืม
ก็บ่เกี่ยวล่ะ
เออ
เออ
เจ้าจะดังมาจากไหนค่อยไม่สน
เออ
อืม
อืม ของค่อยผีบอกอย่างเดียว
เออ
มันมีผีบ่
ผีมันพี่ผีบอกเราอะ
เออ เออ
นี่เดี๋ยวพ่อให้ไว้นี่
เออ
อ่า
เมียนบ่เป็นของพ่อบ่นี่จังสิเออโอ้
ไปตึกปลาตึกปลา
เออ
เอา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 
เอาเขียนไว้ก็แม่นนั่นตัว
เขียนไว้กับแม่นโอ
เออ ของแท้ไหมเตี้ย
้อืม
เออ
ของแท้ เอา
อ่างับเข้าไปดีๆบ้านนี่โอ้ซ้ำมีแห้งมัน
อืม
ไปหลุม
เอาอันนี้มันไงกว่าชัดกว่า
เออ
เออ
เนี่ย อืมเนี่ย
เออ
ไม่ยังไง
เออเบิ่งคักๆดู
อืม
เอา FC บาทนี่ครับให้พ่อมากคนเบิ่ง
สวัสดีนะคะ สวัสดี
นะครับเนาะ
อืม
ทาง
อืม
ช่องเจี๊ยบมันของข้า
อ๋อพี่น้องเนาะ
หันไปเบิ่ง
Channel
สี่งวดติดสี่งวดติด
พ่อมาก
สำหรับวันนี้
นั่นปะ
ครับ
สี่งวดติดแล้ว
เอาเต็มๆให้
โอ้ครับเลย
อืม
พ่อมากนะคะ
งวดนี้งวดที่หาได้พ่อ เอาสามตัวเด้อ
เออ
งวดวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยเอาสามตัวเด้อ
ที่หนึ่งอยู่บ่กล้ารับประกันดอกครับ
เป็นหยัง
หืมเป็นจังไหน
โอ้ ยังไงอะพ่อ
เป็นหยังเราบ่กล้าแล้ว
มันเป็นที่ประกาศรับประกัน
มันบ่ทันได้เป็นหยังแหม
โอ
ตี
โอ้ มัน้บ่ทันได้เป็นหยัง
เออ
อืม
อืม
ว้าย
มันบ่ทันได้มี
ฮะ
แนวมาซูน
อ๋อ
โอ้อ้าว
คือว่าบ่มีองค์เนาะบาทนี่
อืม เพิ่นบ่มีองค์เนี่ย
เออ
เออ
แต่ว่าผีมาบอกเลย
ผีผีบ้านมาบ่ฮะ
บ่เห็นผู้ใดมาเลย
โอ
โอ้
ว้าย้คือว่าจังซั่นบาดนี่
บอนเข้าไปเฮยนจนอยู่บ่
อืม
มันไปกินสลองกันบ่ทันแล้วอยู่บ่พ่อ
จักแหล้ว
ฮะ
อืม
หึ
ผมมักบอกเลขคือเขาไปสองเลขพ่อมากกี่ที
เออ
FC ครับ
ตั้งซื้อซื้อตั้งซื้อว่าพ่อมากนี่เนาะ
เออ
ฮะ
ท่านซื้อไว้ยังไหนสนะ
จักแล้วตั้งมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นเด้
โอ
โอ้
ตั้งมาแต่พ่อแต่แม่ผมครับ
ซื้อนี่ซื้อนี่
ก็ซื้อนี่เนาะ
ผมเออชื่อนี่
ซื้อพ่อมาก
เออ
เออก็พ่อมากเนาะ
ชื่อมากกับพี่ครับ
ผู้มากบารมีเนาะ
เออเออ
อืม
เออให้เรียกถึก
อืมสิมีใส่
สี่งวดซ้อน
เสี้ยนล่มนั่นนี่แหละนะแต่ว่ามากยืนเที่ยเรียงดีที่เรียเที่ยงที่รีอยู่เนาะ
เออ
อืมวันนี้สมใจมากดัง.
งแล้ว
อืม
อืม
โอ้ยอย่าว่าล่ะ
เออ
อยากอาย
อยากได้
เออ
เอาบ่แม่นขอมากดังบ้างบ่แม่นติ
โอ้
เออ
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 เออเออนะครับอยู่ซี่ครับ อืมเอาขอมาก
เออ
อันมาจั่งใดก็คือผัวเก้าเจ็ดนี่เหรอ
ดังบ้างสมใจนะครับเนาะ อืม
เออ
ฝันเห็นปลาติ
ไปตึกแห
ไปตึกแห
เออ
โอ้ที่มาของเจ็ดเก้า
เออ
อา 6979
อืม
พ่อไปตึกแห
เออ
ครับ
โอ้ย
ได้ปลาสองตัว
โอ
ได้ปลาสองตัว
้
ตึกแหได้ป่าสองตัว
มันมีสองบ่
ฮะ
สองมาบ่อาจารย์แหละ
ตอนบ่มาครับ
สองบ่มีแล้ว
อืม แต่ว่าพ่อบ่ได้ก็บ่ได้ให้สองพ่อให้ศูนย์เก้าเจ็ดพุ่นน่ะ
เออ เออ
อืม
กับศูนย์หกเจ็ดพุ่น
เออแล้วจังไดค่อยไปตีถือกระดอกกระเดีย
เออ
เออ
ป๊าดเพิ่นตีเนี่ย
อืม
น้ำเพิ่นเป็นกะหยังล่ะ
อันแห
ปลาโอ้แห
เหียเนาะ
แหกับปลาคอมันไม่เก็ด
อืม
โอ้เลยเป็นเก้าเจ็ด
ปลาข่อมันมีเจ็ดเดะ
โอ
เออ
เราต้องตีเป็นเจ็ดปลาข่อ
้ โอ
เออ
ปลาคอ้
อืม
อืมก็ญ้อนมันมามีที่มา
อืม
มาเก้าเจ็ดหกเจ็ดจั่งใดน้อซั้นดอก
เออ
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อคืนบ่ได้ตก มื้อมื้อคืนได้ไปไสบ่
มีฝันหยังบ่พ่อบาดนี้มีฝันบ่
อือ
ก็จั่งว่าว่าท่านไม่แน่มาซูน
โอ
โอ
โอ้
ผีก็บ่มาหาติซุมนั่นน่ะ
้
ปาดโธ่ปาดโธ่
บ่
โอ้แสดงว่าพ่อมัก
มา
อืมพ่อมักฝันแม่นแล้วเขาก็เลยมา
เดี๋ยว
ฮะ ฮะ
หือ
ๆ คิดหาก่อน
ฮึฮึ
โอ้มีฮอดคิดหา
ผู้เฒ่าลืมเดะ
โอ
ผู้เฒ่าลืม
้
เออมาแท้มาแท้ได้แล้ว
อืม
อืม
เอาขึ้นดีๆพ่อขึ้นดีๆ
โอ้ยบ่มีดอกเว้ย
ฮะ
อย่าว่าเถาะ อยากอายหาบ่ถูก
เอา เอาว่าว่ามารถเป็นจั่งใดให้พิจารณาเบิ่ง
เอาเว้าโลดเว้าโลดอืม เออเออ FC เพิ่นสิพิจารณาเอาดอกอืมว่าจั่งใดเอาฟัง
เออ
แต่
ฟัง
ผู้แม่ชีบอกผมว่าเ
แม่ชีมาหาพ่อบ่
เออ เฮ็ดไปส่ำนี้ล่ะ
อืม
ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
แม่ชีว่า
ครับ
อืม
บ่มี
พี่ว่าเฒ่านั้นมาบ่ว่าหยัง
ผู้ใดผู้ใดผู้เฒ่าน่ะ มีคนมาหา
เฒ่าเฒ่าย่า อั่น วัดใหม่แหม
โอ
ติ
้
มาหาบ่
ย่าก็มาหา
ครับมาอยู่ก็บ่ว่าจั่งใด
อืม
มายืนเบิ่งซื่อๆนี่บ่พ่อ
ฮ้วย
หรือว่ามาแสดงความยินดี
ผู้ใหญ่บ้านกับลูกน้องเพิ่นมีหลายแล้วเดะล่ะ
โอ้รวยแล้ว
อืมเพิ่นรวยแล้ว
ครับ
อืม
ในฝันพี่น้อง
อืม
ในฝันครับผม
เออ แต่ว่าแม่ชีมายามพ่อตัวนี้เห็นบ่
ครับ
เพิ่นว่าจั่ง
มาอยู่ทั้งมาเพิ่นก็ว่าเฮ็ดส่ำนี้ล่ะ
โอ
อย่าไป้ อวดไปอ้างคน
โอ
โอ้
้
แม่ชีว่า
โอ้ บ่ได้อวดผู้ใดเดะล่ะวะ
อืม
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 ก็เว้าตามที่ อั่น เพิ่นมาบอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
มีผู้มาถามก็บอก
เอ
ว่าซั้นตั่ว
อืม
อ
บ่ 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 บ่มีผู้มาเว้าก็บ่ว่า
อื
เออ
เออบ่มีผู้ใดมาถามก็บ่ได้บอก
ม
โอ
เออบ่
อืม
้
บอกแล้ว
โอ้
อืม
มันผั้นออกอีหลี
เออ
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามันออกอ่ะ
อืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าพ่อ
เกือบแล้วล่ะคือ
เดี๋ยวมันแตกสามตัว
เออขั้นศูนย์ฉีดหางลงไปนี่มันเก้าเจ็ดเก้า
เออเออ
อืม
คักๆบ่ฉีดหางลงซื่อๆ
อืม
อืมเต็มเต็ม
มีแต่
ผมละว่า
ว่า
คิดอยู่
อือ
เขามาบอกแต่มื้อตะบิดพู้นล่ะ
หือ
ฝันว่า บอกเขาถูกแล้วเดะล่ะว่าซั้น
โอ
อืม
้
มันถูกอยู่ไส
อืม
อืม
ข้อยบ่ทันรู้จักว่าซั้นดอก
โอ
เออ้
พ่อว่าบ่ทันได้รู้จัก
อืม
เออ
อืม
ข้อยบ่รู้จักเว้ยโอ๊ย มันถูกแล้วว่าซั้น
มันถูกแล้ว
โอ้ บอกตัวใดมันถูกแล้วนี่
เอ้าโธ่ว่า79นี่ล่ะ
โอ
อื้ ม
อืม
เข้าถูกแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
มาตัวเก่าติ
หือ
อืม
มาตัวเก่าติ
บัดนี้เด้
อือ
อืม
บัดนี้เด้นะพ่อกระถาน
เออปาดนี่เด้ว่าจั่งใด
ถามประธานเบิ่น
โอ้ปาดทั่วโอ้เปลี่ยนเป็นน้ำ
อืม อืม
ปะโธ่
บ่ธรรมดา
บ่
เออบ่ธรรมดา
เด้อพี่น้องเอ้ย
ธรรมดา
เด้ครับพี่ครับนี่อืมให้ถามประธานดูว่าซั่นว่า
อืม เออ
ตัวต
แสดงคัวามคิดเห็น
วไหนล่ะพ่อบอกประธานแหน่ประธานบ่ฮู้เรื่อง
เออ
โอ้ยอย่าฆ่าเด้
เออ
ขาเด้ว่าซั่นว่าโอ้
เออ
เออ
มื้อนี้อืม
เออ
เออ
ชื่นมื่นไว้ครับ FC ครับมื้อนี้
เออ
เออ ดๆ
เออีดีอก
ๆ
เราดีเรา
ดีใจ
เพิ่น เพิ่นดีใจ
เราดีใจ
เออ
ให้ เอ่อ
ไปกินข้าวว่างั้นเขาถาม
โอ้
ฮะ
เขาว่าไอ้เลขมันก็ออกแล้วเดะล่ะว่าซั้น
เออ
ติ
อืม
ออกตัวใด
อืม
ออก79ว่าซั้น
เออ
อ๋อ
โอ๊ยบ่แม่นมันถูกอยู่บ่ว่าสิว่าอยู่กับเขาอยู่ดอก
เออ
อืม
เออ
อันนี้ก็บ่เชื่อพอเด้อเดี๋ยวบ่
เออ
บ่เคยเชื่อกันจักเทื่อ
โอ
โอ้ พ่อบอกก็
อืม
้
บ่เชื่อ
อืม
ครับ
ก็เลยบ่ถูกจักเที่ย
อืม
ถูก 4 งวดซ้อนแล้วก็ได้ติ ให้
เออ
4 งวดซ้อนน่ะ
อืมให้มา4งวด
แม่นผู้นั้นบ่มาถ่ายรูปบ่แม่
เออ
เออ
ขอถ่ายรูปเด้อซั้น
นี่ โอ้
เออ คนดังเนาะ
คนดังขอถ่ายรูปเออ
เออ เออ
มันดังเลยพ่อ
เออ
มื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้า
อืม
อืม
บ่ไปเกี่ยวยา
ฟ้าวนำพ่อมาก อันเจ็ดเก้านี่แล้ว
เออ
เออเป็นเหตุติ
เออ
เจ็ดเก้าเป็นเหตุที่หมดเกี่ยว
เออ
อืม
เจ้าเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง
อืม
โอ้ แต่ว่าต่องวดนี่พ่อบ่ทันได้ฝันหยังแม่นบ่พ่อ
ครับบ่
โอ้
อืม
บ่ได้มาสูดมาตีหยังอยู่
อืม
นะ
บ่ได้มีผู้ใดมาสูดอยู่
บ่
อืม
ฮ้วยเป็นจั่งใดน้อ
อืม
สิเอาบั้งสุดท้ายเลยบ่สามตัวตรงๆเลยบ่เหรอ
เออ
จักแหล้ว
อื
เออ
เออ
สงสัยสิได้สาม
ม
แต่สิว่า
ตัวแล้วคันงวดนี้เพิ่นบ่มาซูนแต่แต่ตองวดนี่เนาะ
อืม
ปกติเพิ่นมาซูนเลยเด้เนาะนี่เนาะ
เออได้
อืม
ต่องวดนี่
เลยอืม
มีแต่เมสซี่มาหา
เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าแม่ชีมานะอาจารย์ไสว
เออเออเมสซี่มาหาเด้บัดนี้
แม่ชีมายามเพิ่น
อั่น เพิ่น เพิ่นเคยถามว่าแม่ชีเพิ่นว่าจั่งใดหั้นนะ
อือ ๆ
อืม
อืม
แม่ชีว่าจั่งใดแหน่ล่ะ
เออเพิ่นว่าจั่งใดแหน่พ่อ
มันก็ว่า คือ บอกหั้นล่ะ เออ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป อย่าไปอวดไปอ้างเขา
อืม
โอ
โอ
นั่น
้
้
ว่า
ไม่ไม่ซี่มันมาบอกว่า
บ่แม่นกักไว้อยู่บ่น้อพ่อ
อืม
อืมคือมันโตของแม่ชีมาให้ตัวใดล่ะคือจำบ่ได้เด้อบาดนี้
หือ
อืมเมสซี่มาให้
แม่ชีมาให้ต้องวดพู้นแม่พ่อที่มันทันได้ออกนี่
เออจำบ่ได้ตัวใดนะหึเมสซี่มาให้ตัวนั้นแหม
โอ้ย จัก
นั่นแหล้วให้ตัวเดียวหนึ่งดิ
เออ
มาหาอีกติ
แต่แต่ว่ามันได้มาอีกนี่ ตัวใดเนาะแม่ชีเพิ่นให้มื้อนั้น
จังเมสซี่ให้ตัวใดหึจำได้บ่
มาหา อาจารย์สวัยเจ้าจำได้บ่
อืมจำบ่ได้
อืมตอนที่เพิ่นมาให้พ่อมากอะ
อันงวดก่อนนี่เนาะ
พู้นแหล้ว
งวดสองงวดได้ผ่านมา
เออ
อืมจะ150แล้วบ่ทันได้ออก
เออเออ
เออ
ของแท้
150
โอ้แม่ชีมาให้
เออ
อืม
150
ของแท้
เออของแท้อัน
โอ้
แต่ว่างวดนั้นมันไปออกกันนั่นก็เนาะ
อัน มันไปออกอันอิหยังอันเลขคนบอกตาตรงงวดคือกัน
อืม
อืม
มันก็กระไรต
แม่ชีบ่ทันได้ออก
เออตอนออกเลย
โอ้ยบ่ทันออกล่ะ
44 ออก
ฮะ
อัน 44 ไปออก
คือคือคือแม่ชีสิมาย้ำให้
ไปออก 44งวดนั้น
ที่ เออเออเออ
เออ 47 47 47
โอ้ยแม่น
เออเออเออ
แต่ว่า
อ่า
เออเออ
แม่ชีเพิ่นมาให้ไว้คือ150
อ่าของแท้บ่ทันได้ออกอยู่เดะนี่
เออ เออ
บ่ทันได้มาที่พ่อ 150
อืม
อืม
นี่สิแม่นบ่บ่หึ
สามตัวเลยติติ
แม่นบ่พอ
เอารูปข้อยไป
คือบ่
อย่าเอาไป เอาข้อยไปแช่น้ำเด้อ
โอ้
อา
เอาลงมาไว้นี่นี่ละพ่อ
เออ
เอาลงมาเห็นหน้าปกนี่ละ
เออโอ้ รู้สึกว่าคารมคมคายเด้เดี๋ยวนี้ครับพี่
โอ้
อา
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เออ
เพิ่นย้านเพิ่นหนาวอ่ะอย่าเอาลูกไปแช่น้ำเด้อว่าซั่น
นี่
เอาเอา
โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปคุณพ่อเพิ่นไปเฮ็ดหน้าปก
เออ
โอ
เอ
เออ
นะพี่น้อง้
อ
เพิ่นละว่าถ่ายไปยังล่ะเพิ่นว่ายาวไป
เออ
เออ
ไปแช่น้ำเด้เพิ่นว่า
สิหนาวบ่มันสิหนาว
โอ้คารมคมไข่เลยพี่น้อง
คนแฮ่งมัก คนแฮ่งมักหนาวอยู่
เออคนเห็นมัก
เออ
อ่า
หนาวอยู่บัดรูปช่วงแช่น้ำสิบ่อนสั่นงอกๆบ่ว่าติ
ครับ
เออ
วันนี้ว่าจะตองวัดจิพ่อ
บ่ บ่ทันได้มีหยัง
อืม
อืม
อืมวันนี้ว่านี่มีหยังพี่น้อง
นี่สิกินตำบักหุ่งก่อน
โอ้ย
อืม
อย่าว่าหลายตำบักหุ่ง
เออ
มันแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
โอ๊
แซ่บบ่
เจ้าใหม่
ย
ล่ะ
เด้นี่เจ้านี่บ่แม่นเจ้าเก่าดิ
อืม
อืม
เออเจ้าใหม่แซ่บเอาลองเบิ่งครับเนาะบ่มาก
เอาตามนั้นแหละพี่น้อง
ครับผมยังบ่ทันได้ว่าซั่นว่าพ่อมากทุกคน
อืม มาเยี่ยมมาเยี่ยม
เออมาเยี่ยมมายามมาแสดงความดีใจกับพ่อมาก
อ่าเพิ่นกับเขาอีหลี
เออครับเห็นว่าเขาเต็มๆเนาะครับเนาะ
นะ อืมสำหรับ
เอออันนี้คือเลขของพ่อมากเด้อครับเด้อ
ค่ะ
FC ครับ
แต่ว่าของแม่ชีน่ะ150พี่น้อง
เออ
อ่า
นะของแม่ชี
ที่ยังบ่ทันออก
อืมยัง
150
ครับ
ของแม่ชีที่เพิ่นเว้าถึงเด้อเพิ่นเว้าถึงแม่ชี
ครับผม
ก็เลยย้อนขึ้นไปแม่ชีเพิ่นให้ไว้บ่ทันได้ออกคือ150
อืม ครับผม อืม
นะ
อ่ามักกะเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่าว่าพอมากเพิ่นยังบ่ทันมีหยังมาซูนเลยว่าซั่น
ค่ะ
มีแต่ผีเมซี่มาหาว่าซั่นว่า
อืม
ครับเนาะอันนี้คือตัวเลขงวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ
พี่น้องเนาะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
ตามนั้นครับผ
อ่าทางเพจนะคะ
เขาเต็มเต็มๆ
ม
สวัสดีนะคะ
ครับผมอืม
ตัวนี้ยังไม่ออกได้อพี่น้องเด้อสามตัวนี้ยังไม่ออกเนาะ
ครับ อ่า
อืม
อืม
ให้เป็นตัวของแท้เลยสุดนี้ครับ
ครับผม
อืม
เนาะหนึ่งห้าศูนย์
อืมอ่าโศกมันครับ FC ครับลำด้วยครับ FC ครับ เป็นงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
อืม
เขาเต็มเต็มๆกดล่อไว้ครับ
ครับผม
กดรอไว้
FC ครับอืมทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ
อ่าเพิ่นจะ
มาเยี่ยมเยียนพ่อมาก.